สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแจเช่นเคยนะคะ ในคลิปวันนี้เราจะเรียนเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตในบทเรียนที่นักเรียนจะได้เรียนนี้นะคะ จะมีอยู่2เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตานะคะ อ่านว่า นิมิตตังสาธุ รูปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ มาลองคิดลองตอบกันก่อนนะคะ พระพุทธศาสนาถือว่าอะไรหรือสิ่งใดเป็นเครื่องหมายของคนดีคะ ใช่แล้วค่ะ ความกตัญญูกตเวที ถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตกันก่อนนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึง สุภาษิตทางพระพุทธศาสนา อาจเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสาวก หรือคนอื่นๆก็ได้นะคะ ซึ่งให้ข้อคิดหรือคติสอนใจที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะ ในที่นี้ นะคะ เราก็มาดู พุทธศาสนสุภาษิตตัวแรกนะคะ ก็คือนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตานะคะ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ การรู้คุณหรือสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น หรือสิ่งอื่นที่มีต่อตนเอง แล้วตอบคุณของบุคคลนั้นหรือสิ่งนั้น เรียกว่ากตัญญูกตเวทีค่ะ การรู้คุณหรือสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น คำว่าผู้อื่นนี้นะคะ ก็คือเช่น คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยาย หรือผู้ที่มีพระคุณกับเรานะคะ ฉะนั้นถ้าเรารู้คุณหรือสำนึกในบุญคุณของผู้อื่นนั้นนะคะ แล้วตอบแทนนะคะ ถือว่าเรานั้นมีความกตัญญูกตเวทีนะคะ ฉะนั้น กตัญญูกตเวทีนะคะ จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรปฏิบัติ เพราะพระพุทธศาสนานะคะ ถือว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ เรามาดูตัวอย่างบุคคลที่ควรแสดงความกตัญญูกตเวทีนะคะ บุคคลแรกเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เลี้ยงดูเรามา ครูอาจารย์นะคะ ที่คอยอบรมสั่งสอนให้เรามีความรู้ และ ญาติพี่น้องที่คอยช่วยเหลือเราด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างบุคคลหรือสถานที่ที่ควรแสดงความกตัญญูกตเวทีนะคะ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับเราค่ะ วัดแล้วก็พระสงฆ์นะคะ และชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ พ่อแม่มีบุญคุณต่อเรา เช่น อบรมสั่งสอนนะคะ ให้เราเป็นคนดี และคอยดูแลเมื่อเราไม่สบายด้วยค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะคะ ด้วยการดูแลท่านนะคะ เมื่อท่านเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะ ช่วยเหลืองานบ้านนะคะ เท่าที่เราสามารถทำได้ และที่สำคัญเลยก็คือตั้งใจเรียนหนังสือด้วยค่ะ เรามาสรุปความรู้นะคะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ตัวแรกที่เราเรียนกันไปแล้วในวันนี้ก็คือ นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี การรู้บุญคุณผู้อื่น แล้วกระทำการตอบแทนนะคะ ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ ฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าใครที่มีบุญคุณกับเรา เราควรที่จะตอบแทนบุญคุณต่อผู้นั้นด้วยนะคะ มาดูพุทธศาสนสุภาษิตบทที่2กันต่อเลยนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตบทที่2นะคะ พรัมมาติมาตาปิตโล อ่านว่า พรัมมาติมาตาปิตโล แปลว่า มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตรค่ะ เรามาลองคิดลองตอบกันก่อนนะคะ ทำไมจึงกล่าวว่ามารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร ใช่แล้วค่ะ เพราะมารดาบิดาเป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูก โดยใช้หลักพรหมวิหารสี่ค่ะ เด็กๆ เคยได้ยินคำว่าพรหมหรือพระพรหมไหมคะ คำว่าพรหมหรือพระพรหมนั้นนะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ให้ชีวิตและสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในโลกค่ะ ดังนั้นนักปราชญ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้นะคะ เป็นผู้มีปัญญา จึงได้เปรียบเทียบมารดาบิดาเป็นเหมือนพระพรหมของบุตร เพราะท่านเป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ค่ะ ซึ่งมารดาบิดาเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ โดยใช้หลักพรหมวิหารสี่ดังนี้ค่ะ พรหมวิหารสี่ประกอบไปด้วย 1. เมตตา เมตตาก็คือต้องการให้ลูกมีความสุข แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า 2. กรุณา ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกพ้นจากความทุกข์ แล้วก็ความเดือดร้อน 3. มุทิตา นะคะ ก็คือพลอยยินดีเมื่อเห็นลูกมีความสุข แล้วก็มีความเจริญ 4. อุเบกขา วางใจเป็นกลางนะคะ ไม่ซ้ำเติมเมื่อลูกทำความผิดค่ะ ดังนั้นลูกควรแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาบิดาด้วยการเป็นลูกที่ดีนะคะ นักเรียนก็สงสัยเอ๊ะการเป็นลูกที่ดีต้องทำยังไงบ้างนะคะ 1. เราต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือ 2. ต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะ 3. ไม่ทำให้บิดามารดาทุกข์ใจนะคะ เรามาสรุปความรู้พุทธศาสนสุภาษิตบทที่ 2 กันนะคะ พรหมาติมาตาปิตโร มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร นั่นหมายถึงมารดาบิดาเป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ โดยใช้หลักพรหมวิหาร 4 ซึ่งประกอบไปด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องพุทธศาสนสุภาษิต เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย โดยให้นักเรียนเขียนความหมายและตอบคำถามเกี่ยวกับพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ที่ครูกำหนดให้ ข้อที่ 1 พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงอะไรนะคะ นักเรียนก็สามารถดูในหนังสือเรียนนะคะ หรือในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ตอบมาได้นะคะ ข้อที่ 2 นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา อ่านว่าอย่างไรนะคะ นักเรียนก็เขียนคำอ่านมานะคะ และแปลว่าอะไรนะ อันที่ 3 พรหมาติมาตาปิตโรนะคะ อ่านว่าอย่างไร แล้วก็แปลว่าอย่างไรเหมือนกันค่ะ ทำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ